สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไอซิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดหนังไก่ที่ไอเห็นไว้นานแล้ว แต่เมื่อกี้นี้แวะเบิ่ง แก่มาแล้วจ้ะไม่เป็นไรป่านี้เห็ดหนังไก่เยอะมาก วันนี้ไอก็เลยจะมาเก็บ เห็ดหนังไก่แล้วก็เก็บเห็ด แครอทเนาะจ้ะเนาะ ป่านี้เป็นป่าที่สวยจ้ะเห็ดผึ้งก็ค่อนข้างที่หายากคือไอบอกว่าป่าไหนที่สวยๆติดถนนใหญ่เห็ดผึ้งบ่รอดจ้ะเราก็เลยจะมาเก็บเห็ดชนิดนี้เนาะ ถ้าไอ้ยามไปหอดพุ่นไอ้ก็จะพาพี่น้องไปเก็บเห็ดดำเลยจ้ะโอเคพี่น้องจ๋าเราไปเก็บเห็ดแครอทกับเห็ดหนังไก่กันเลยค่ะ นี่เป็นเห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่แบบประมาณนี้จะอร่อยมากนะคะ นี่จ้ะมันจะไม่ค่อยมีหนามหลายถ้ามีแบบเป็นน้ำหนามหลายๆนี่จะไม่ค่อยอร่อยแล้วเนาะชนิดนี้ เยอะจ้ะ อร่อยนะคะ นี่มันจะเป็นน้ำหนามแบบนี้ถ้ามันแก่เราก็ขูดออกนะมันจะคล้ายๆกับ แมงวันน่ะไหมเอออย่างฮะขี่แมงวันอะ เห็ดแครอทจ้ะ เน่า เน่าหลายจ้ะเห็ดแครอทนี่ ถ้าอยากให้มันแตกคือตัดมาเลยเห็ดแครอทเนาะ นี่จ้ะ ตะปูก็เยอะมากเลยนะคะนี่จ้ะเห็ดตะปูจะมี หลายชนิดนะคะ วันนี้เราไม่เก็บนะคะเห็ดสลายชนิดนี้ไม่กินนะคะเขาไม่นิยมกินเนาะไม่กินกันนะจ๊ะจากหนังสือที่ไอเรียนจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดตะปูจ้ะ เห็ดตะปูหรือเห็ดพับโบชนิดเล็กเนาะเดี๋ยวสิปาดให้เบิ่งเลยจ้ะ เห็ดชนิดนี้ไปบกใบตองจะอร่อยมากนะคะ นี่จ้ะจะคล้ายๆมัสเมโล่ กินได้นะคะไม่มีดาวจะไม่เห็นไม่มีดาวแต่วันนี้เราไม่เก็บเนาะ คือมีแม่ม่านมานั่งถ่าเขาอยู่พี่น้องจ้ะ แต่ปอดความใหญ่ ดูท่าทางแล้วจะบวมเนาะ ได้นะคะ บวมจ้ะ บวมน้ำ บวมน้ำนี่เป็นเห็ดที่ไม่อร่อยนะจ๊ะ ถ้าบวมน้ำปุ๊บนี่ จะไม่ค่อยแซ่บ มีความเน่าเล็กน้อยนี่ เราก็ตัดออกไปนะคะ ได้ประมาณนี้เนาะ ปิดรูจ้ะ หนังไก่ อันนี้ยังไม่เป็นหนามนี่จะแซ่บพี่น้อง เอาไปผัดน้ำมัน ผัดเนยจะอร่อยนะคะ เห็ดพวกนี้น่ะ ป้าเพิ่นบ่กินแล้วจ้ะ มีแต่อายที่จะกินเนาะ จ้ะ เก็บสบอ อร่อยเหมือนกันนะ เอาไปหมกนี่ อ่อนๆอยู่เลย เดี๋ยวอายจะติดชื่อให้นะคะ ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสเนาะ นี่ โอ้ย ไอออนซอนความงามเด้ นี่ก็เป็นหนามแล้ว เห็ดอันนี้ตัดออกหลายเนี่ยเดี๋ยวจะเดินขาข้างล่างมันจะแข็ง ก็จะไม่ค่อยอร่อย ขูดออกไปจ้ะ เห็ดนี่นะ ถ้าตัด ถ้าเก็บแล้วเก็บแต่เธอ เพราะว่ามันจะทำให้เห็ดอื่นไม่สวย ยุงมาแล้ว มันนี่เพื่อไอซิออกมาก่อน ห้าโมงแล้วจ้ะ อืมยุงยุงยุง ยุงไล่กับบ่ไปเดี๋ยวยุงนี่จ้ะ อันนี้ก็ยังไม่ขูดเนาะ เพราะว่ายังบ่แก่หลาย ตัวนี้นะแก่แล้วขูด เอามาขูดอยู่เฮือนเนาะ เห็ดชนิดนี้มันจะอร่อยเด้อพี่น้อง ไอ้บอกอีกก่อน มันจะอร่อยกว่าเห็ด เห็ดแพะเห็ดแกะนะ อันนั้นกินแห้งแห้ง ไอ้เก็บเธอเดียวเศร้าเลยจ้ะ อืม เสื้อหมาน่ะจักไปใส่ เสื้อสีเขียวนี่เหี้ย เออ จักก็ไปใส่ เค้กบุญธรรมอยู่ในรถเด้อจ้ะมื้อนี้ ฝนตกไปนี่นะ มายามเพิ่นก็ถึก ยุงกัดเพิ่นเป็นคนแพ้ยุงจ้ะป้าน่ะ กัดนิดเดียวกับปูล็อกปอกไหม นี่พอดีบางขา จะเป็นน้ำๆแบบนี้เนาะ บางคนเพิ่นก็ยังบ่เคยเก็บนะจ๊ะเนาะ สีก็จะออกโอรส มันจะมีหลายชนิดนะคะ ในหนังสือไอเรียนมา สามสี่ ชนิดหนังไก่ แต่โดยส่วนมากและเห็ดชนิดนี้ไม่มีคู่แฝดที่เป็นพิษนะคะ เก็บได้เลย ตัดออกหลายเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามันสีค่ากับกกหมอกกกไม้หลายจ้ะเห็ดชนิดนี้เนาะ โคกป่า ป่าเห็ดคันตะเลนนะจ๊ะเห็ดมันปูของอายเนาะเมื่อกี้นี้มีรถจอดด้วยจ้ะตรงข้างหน้านะจะเป็นเห็ดมันปูแล้วก็เห็ด เห็ดผึ้งจ้ะอายก็เลยมาตรงนี้ ตรงนี้เห็ดผึ้งบ่ค่อยมี เห็ดผึ้งบ่มีแต่ว่าเห็ดมันปูอะ จะเยอะ แต่ว่าต้องเข้าลึกสักหน่อยอายก็มาข้ามละ ก็เลยเก็บเห็ดหนังไก่นี่แหละหนังไก่นี่บ่ค่อยมีคนเก็บหรอกจ้ะ แต่เราอยากกินวันนี้เราจะเก็บเนาะ เห็ดชนิดนี้ถ้ามันเกิดแล้วมันเกิดหลายจ้ะหลายอีหลี เป็นแถบเลยอันนี้คือพอดีกินจ้ะถ้าแบบว่าที่เป็นขนหลายๆนะมัน บ่เป็นตากินละมันแก่แล้ว เราก็เลือกเอาจ้ะ แกงอ่อมอร่อยนะเห็ดชนิดนี้กรุบกรอบมาก คล้ายๆเห็ดหยังบ้านเฮา เปรียบเทียบเห็ดดินได้บ่คือเห็ดดินบ่บ่จ้ะจักคือเห็ดหยังแหม ฝนตกจนสุ่มเลย อืมที่ไอบอกว่าสิพาไปเก็บเห็ดมันปูเนาะพี่น้องเนาะ ไอไปมาแล้วเด้อจ้ะมันบ่เหลือแล้ว ไอมักฉลาดใจพี่น้องว่าบ่มีไผไปเก็บ ตัดออกเลยก็ได้นะคะเห็ดชนิดนี้กรอบเปราะบาง วันนี้เราจะไม่หวังเห็ดผึ้งเลยนะคะเพราะมันบ่ได้อยู่แล้วจ้ะ ปลานี่ ตัดออกแบบนี้เลยจ้า การเก็บเห็ดที่ถูกต้องจริงๆน่ะเก็บแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้คือพ่อใหญ่เพิ่นเปิดช่องเอ่อ เว็บไซต์อะนะการเก็บเห็ดของ คนในฝรั่งเศสอ่ะเขาจะให้ตัดมาเลยตัดมาจากอันนี้มาเลยแต่ว่าคือว่าแล้วเนาะเฮา เฮาคนไทยเฮาก็ต้องเฮ็ดตามคนไทยอะนะถ้าตัดมาเพิ่นก็สิด่าเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเห็ดหนังมันเห็ดหยังวะหนังไก่ ฟุกมากกับเห็ดป่านี่ เห็ดผึ้งป่านี่ นี่จ้ะเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะอันนี้คือฝรั่งเพิ่นเฮ็ดอีหลีนะในการสอนการเก็บเห็ดนะเพราะว่าสปอร์มันอะ ถ้าบ่ดึงออกมาดีที่สุดแต่ด้วยความที่เนาะเคยบอกว่าเฮากะ เฮ็ดตาม ที่คนไทยเพิ่นพาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ อืมเพราะว่าการเก็บเห็ดมันบ่มีผิดมีถูกดอกแต่ความเป็นจริงคือแบบนี้คือสิ่งที่เขาพากันเก็บนะจ๊ะเนาะ นี่ไอ้ยกให้เห็ดตะปูหลายๆแบบ รอบหน้ารอบหน้าเนาะพี่น้องเนาะเอามาพู สุดเลยอ่ะหลายแห้งตรงนี้จะเป็นดงเห็ดหนังไก่เลยนะคะ แต่อันนี้คือไอ้บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นจ้ะไอ้ใส่ไม้เซลฟี่มันจะ สั่นเนาะเวลาที่ไอ้ตายเบิ่งไอ้ก็เลยเสียบจ้ะเสียบลงดิน ฟุก ฝนตกได้ตกดีด้วยจ้ะ ฟุกจังเลย ใช้คำว่าฟุกนะคะ ป่านี้ คนหลาย เน่าซ้ำ แก่แล้วจ้ะเนี่ย แต่มันยังกินได้จ้ะ แค่มัน เขาเก็บใส่ตะกร้าแล้วมันจะบ่งาม อ้าวฝนตก อีหยังนี่หญิง เพิ่งมานะคะ โอ้ย ลมลม เบิ่งคนจ้ะ เฮามาผู้เดียวนะต้องแนมซ้ายแนมขวาด้วยจ้ะ บ่คนกะ สัตว์เนาะ อันตราย ยังบ่เห็นเห็ดมันปูอยู่ ว้าว ได้เสียง เสียงบดีในกระหันก่อนเด้อ ย่านอยู่เด้อจ้ะ ป้านตลาดจ้ะ ป่าอยู่นี่ อยากกินเห็ดหยัง มาป่านี่ อยากกินเห็ดผึ้งไปป่าพุ่น ป่านตลาดสดของอาย นี่จ้ะ ดอกที่พอดีกินนะจ๊ะ เอาไปผัดแบบขาแบบอ้วนๆอย่างนี้นะ อร่อยมาก ตัดออกมาเลยจ้ะ ดอกใหญ่ๆมันไม่ค่อยแซ่บ ถุงมือนี่จับเห็ดแครอทด้วยจ้ะ เป็นสีนี้เลย เห็นมันในดอกแก่นะคะ น้ำก็จะเยอะ รสชาติก็จะเปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่งอันนี้เน่านะคะ เราเอาดอกนี้จ้ะ เห็นบนนี้เฟิร์นนี่มันสิติดเลยเลยจ้ะ เฟิร์นหรือมอสเนี่ย มันจะติดถึงแบบนี้เลยค่ะ ต้องตัดออกหลายจะเห็ดชนิดนี้แล้วก็ต้องแยกถุงแยกตะกร้าด้วยจ้ะแห้งสีง่ายแค่มาแห้งใจหายพี่น้องจ้ะ ไปแล้วก็ว่าได้เนาะ แคมอันนี้ไหม อยู่เป็นเดือนแล้ว สองปีก็เป็นเดือนจ้ะ ปีแรกนั้นเกือบสองเดือนพอ เป็นแถบอันนี้เลยจ้ะ นี่จ้ะ ได้จุ่มนี่ไอ้ก็พอแล้วแหละไอ้คิดว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งเห็ดอื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะ มันจะเป็นสายน้ำมาอย่างนี้เลย ประมาณนี้ โอ้เยอะแยะไปหมดเก็บจ้า เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะ จังขูดทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ ขูดเอาน้ำออกทีหลังดีกว่า เห็ดชนิดนี้จะเกิดเป็นครอบครัวจ้ะ จะยาวไปเลย สีโอโรสนะจ๊ะ เสียงตัดไม้จ้ะ ไอ้ก็จะไปเก็บ หลายๆเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกะ เก็บเห็ดเห็ดเดียวเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ วนไปเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกกระหน่ำแล้วก็มีแดด พลึกเห็ดออกทุกอย่างเลยจ้ะ เพียงแต่ว่าเราไปให้ถึกโคกเนาะ เพราะว่ามีเอ่ยถามอายมาว่า มีเห็ดทุกโคกอยู่ว่ามีทุกโคกเลยจ้ะ อยู่ที่ว่าป่า จะเป็นลักษณะแบบไหนเนาะ ก็แบบว่าเป็นป่า เห็ดหนังไก่เห็ดผึ้งอย่างประมาณนี้ แต่ว่าไอ้บอกได้จากป่าสะอาดนี่มันก็บ่ค่อยจะมีเห็ดนะ มันก็จะเป็นเห็ดพวกนี้แหละจ้ะที่เพิ่นบ่เก็บอ่ะเนาะ นานๆเพิ่นสิเก็บ บ่แม่นว่าบ่เก็บหรอกจ้ะ เพิ่นก็เก็บอยู่ อาจจะเป็นแบบ คิดอยากจังเก็บแบบนี้นะ มันก็จะไม่เหมือนเห็ด มันปูเห็ดผึ้งแบบนี้ แต่ว่าเราไปป่าแบบถูกต้องคืออายนะ คืออายมีป่าเห็ดผึ้งของอายเนาะ ตอนนี้นะ มันก็จะ เลิศมากไปจะได้ก็ได้ ถึงจะมีฝรั่งชนบ้าง แต่ก็ มันได้พี่น้องเพราะมันหลาย ตัดออกเนาะ เน่า เสื้อหมานายพี่น้องผู้ได้รักเอาเสื้อหมานคอยว่าดู <laughs> เสื้อหมานคอยเหียไปซ้าย อือหือท้อง เปราะมากที่ชนิดนี้ ป่านขี้แมงวันน่ะแม่ ขี้ ขี้แมงวันที่มันต่อมาหาน่ะแม่ คือเลยแหละเนาะ ฝน ฝนตกแล้วเหรอ ขูดแบบนี้ก็ได้จ้ะ ขูดแล้วก็ โอ้ย เปาะแท้ ตอนนี้ยิ่งใหญ่มากพี่น้อง เบิ่งดิ เพิ่นบ่ค่อยออกดอกเดียวดอกจ้ะ เห็ดชนิดนี้ เป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่ๆ เขาจะตัดปลาอยู่ไสเนาะ ปาด ยุงนี่กะ แป๊บเดียวสิเต็มตะกร้าละ เดี๋ยวไอ้สิเอาอีกหมู่หนึ่งเนาะ แล้วก็พอเนาะพี่น้องเนาะ มีน้องเพิ่นถามว่า พี่อายเล่น TikTok ไหม อายบ่ได้เล่นนะจ๊ะ อายเล่นบ่เป็น บ่แม่นเล่นบ่เป็น บ่เคยเปิดซ้ำ บ่เคยสมัคร บ่เคยโหลดมาเลย บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องจ้ะ ขนาดเฟซเพจอายอะ จนสิปิดลงแล้วมั้ง บ่ค่อยได้โพสต์หยังเลย อยู่แต่กับ YouTube มีความสุขขนาด หนาว เขาสัมปทาน ป่าใดถึกสัมปทานก็จะไม่มีเห็ดนะจ๊ะ เพราะว่าเห็ดกับกกไม้นี่เขาเจ้าเฮ็ดงานนำกันพี่น้องจ้ะ อืม สังเกตบางโลด ป่าใดถึกตัดเห็ดก็จะหายไปนะ อ้ายเข้าใจแล้วเป็นหยังคนมักเบิ่งการเก็บเห็ด แต่ก่อนอ้ายก็บ่ได้มักเลยจ้ะ บัดอ้ายมาติด มันเพลินดีเนาะพี่น้องเนาะ การเก็บเห็ด การตัดขาเห็ดเนาะ มันเบิ่งแล้วแบบมัน มันเพลินดี มันเป็นการแบบรีแลกซ์อีกอย่างหนึ่งเนาะ การพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งวันนี้ไอเอาอันนี้มาด้วยนะ กรรไกร แต่บ่รู้ว่าเห็ดยังอยู่หรือบ่ เห็ดดำไอไหมที่เห็นไว้นะ <laughs> เอากรรไกรมาด้วย ตกใจกกไม้พี่น้อง ตกใจกกไม้เบิ่งขาให้เบิ่งขางามงามโอ้ สวยมากค่ะ เปราะมากเลย นี่จะทุกคนจ้ะตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะไอคิดว่าไอซิพอแล้วจะสำหรับเห็ดหนังไก่เนาะ โอเคเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับเห็ดหนังไก่ไอก็พอแล้วนะคะเพราะว่าเห็ดชนิดนี้ ไอเอาเมื่อแค่ทำกับข้าวกินเนาะ ไอบริตากจ้ะอืม ถ้าเขาอยากเอาจังมาเอาอีกนะจ๊ะเนาะเพราะว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดดำไอบลูกมันยังอยู่หรือบ่เนาะ ตัวที่ไอเห็นไว้นั่นแหละจ้ะนี่ค่ะ เยอะมากเนาะ อุ้ยไอก็ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆได้จ้ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปค่ะ นี่